ภัททาลิสูตร อุปมาด้วยม้าอาชาไนย จากพระไตรปิฎกเล่มที่ 13 มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาสก
หลวงพ่อเจ้าขา ในตอนที่แล้ว หลวงพ่อได้เมตตาเล่าว่า ท่านพระภัททาลิได้สำนึกผิดและเข้าไปกราบทูลขอขมา หนูอยากทราบว่า หลังจากนั้นพระองค์ทรงแสดงธรรมอะไรต่อไปคะ
เจริญพรโยมวสนา หลังจากที่ท่านพระภัททาลิได้กราบทูลขอขมาแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า ดูกรภัททาลิ การที่เธอเห็นโทษโดยความเป็นโทษ แล้วทำคืนตามธรรม เราย่อมรับโทษนั้นของเธอ ข้อที่บุคคลเห็นโทษโดยความเป็นโทษ แล้วทำคืนตามธรรม ถึงความสำรวมระวังต่อไป นี้เป็นความเจริญในอริยวินัย นี่เป็นการแสดงให้เห็นถึงพระมหากรุณา และหลักการสำคัญของพระพุทธศาสนานะโยม คือการเปิดโอกาสให้ผู้ที่ทำผิด ได้แก้ไขปรับปรุงตนเองเสมอ การยอมรับผิดไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือจุดเริ่มต้นของความเจริญ จากนั้นพระองค์จึงได้ทรงแสดงอุปมาด้วยม้าอาชาไนยที่ยอดเยี่ยม เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างภิกษุผู้ว่าง่าย และผู้ว่ายาก
อุปมานั้นเป็นอย่างไรคะ
พระองค์ตรัสว่า เปรียบเหมือนนายสารถีผู้ฝึกม้า เมื่อได้ม้าอาชาไนยตัวใหม่มา เขาจะเริ่มฝึกด้วยการให้สวมบังเหียน ม้าบางตัวเมื่อถูกสวมบังเหียนครั้งแรก ก็จะดิ้นรน พยศ ไม่ยอมให้สวม ม้าเช่นนี้ต้องอาศัยการฝึกฝนที่เข้มงวดต่อไป แต่ถ้าม้าตัวใดยอมให้สวมบังเหียนโดยดี นายสารถีก็จะฝึกในขั้นต่อไป คือการให้สวมเครื่องเทียม ไปจนถึงการวิ่งเป็นวงกลม การวิ่งเล่นท่า การวิ่งเร็ว การวิ่งอวดฝีเท้า และการวิ่งในคุณสมบัติของพระราชา ซึ่งเป็นการฝึกในระดับสูงสุด พระองค์ตรัสว่า ม้าอาชาไนยตัวใดที่ยอมรับการฝึกฝนในทุกขั้นตอนโดยไม่พยศ ม้าตัวนั้นจึงจะคู่ควรแก่พระราชา และนับกันว่าเป็นองคาพยพ คือองค์ประกอบสำคัญของพระราชา
แล้วม้าอาชาไนยนี้เปรียบได้กับภิกษุอย่างไรคะ
พระองค์ตรัสว่า ฉันใดก็ฉันนั้นภัททาลิ บุคคลผู้ใดที่เราสามารถแนะนำได้ บุคคลผู้นั้นย่อมคู่ควรที่จะบรรลุธรรม จากนั้นพระองค์จึงได้ทรงจำแนกบุคคลที่เปรียบได้กับม้าอาชาไนยออกเป็นสี่จำพวก บุรุษอาชาไนยประเภทที่หนึ่งคือ พระอรหันต์ขีณาสพ ท่านเปรียบเหมือนม้าอาชาไนยที่ฝึกมาดีแล้วอย่างสมบูรณ์ ไม่จำเป็นต้องได้รับการฝึกฝนอะไรอีก เปรียบเหมือนม้าทรงของพระราชาที่พร้อมจะออกศึกได้ทุกเมื่อ บุรุษอาชาไนยประเภทที่สองคือพระเสขะ คือพระโสดาบัน สกทาคามี อนาคามี ท่านเปรียบเหมือนม้าอาชาไนยที่กำลังอยู่ระหว่างการฝึกฝน เมื่อได้รับการแนะนำในกุศลธรรม ท่านก็จะตั้งใจฟังและปฏิบัติตาม เพื่อความสิ้นทุกข์ในเบื้องหน้า บุรุษอาชาไนยประเภทที่สามคือ ปุถุชนกัลยาณชน เปรียบเหมือนม้าอาชาไนยที่เพิ่งจะเริ่มฝึก แม้จะยังไม่สิ้นกิเลส แต่เมื่อได้รับการแนะนำในกุศลธรรม ท่านก็จะตั้งใจฟังและพยายามปฏิบัติตาม แม้การปฏิบัตินั้นจะยังไม่สมบูรณ์ แต่ก็ยังชื่อว่าเป็นผู้ที่ฝึกได้
แล้วบุคคลประเภทสุดท้ายล่ะคะ ซึ่งน่าจะเปรียบได้กับท่านพระภัททาลิในตอนแรก
ถูกต้องเลยโยม บุรุษอาชาไนยประเภทที่สี่คือ ปุถุชนผู้ว่ายาก สอนยาก เปรียบเหมือนม้าอาชาไนยที่พยศ เมื่อถูกสวมบังเหียน คือการแนะนำในสิกขาบท เขาก็จะดิ้นรน ขัดขืน ไม่ยอมปฏิบัติตาม แล้วยังพยายามจะสะบัดสารถี คือพระศาสดาให้ตกจากหลังอีกด้วย พระองค์ตรัสว่า บุคคลประเภทนี้ เราทิ้งเสีย ไม่แนะนำ ไม่สั่งสอนอีกต่อไป เปรียบเหมือนนายสารถีที่ทิ้งม้าที่ฝึกไม่ได้ เพื่อรักษาชีวิตของตนเอง และอุปกรณ์ไว้ฉันใด ก็ฉันนั้น นี่เป็นการแสดงให้เห็นถึงว่า แม้พระพุทธองค์จะทรงเปี่ยมด้วยพระมหากรุณา แต่สำหรับบุคคลที่ไม่เอาฐานโดยสิ้นเชิง ไม่เปิดใจรับฟังคำสอนแล้ว พระองค์ก็ต้องปล่อยวาง เพราะการพยายามสอนต่อไปก็ไม่เกิดประโยชน์ มีแต่จะสร้างความลำบากใจให้แก่ทั้งสองฝ่าย
เป็นการเปรียบเทียบที่ทรงพลัง และให้ข้อคิดที่ลึกซึ้งอย่างยิ่งเลยเจ้าค่ะ เมื่อท่านพระภัททาลิได้ฟังอุปมานี้แล้ว ท่านเป็นอย่างไรต่อไปคะ
เมื่อจบพระธรรมเทศนา ท่านพระภัททาลิก็ได้ชื่นชมในพระภาสิทธิ์ของพระองค์ ภัททาลิสูตรนี้จึงเป็นบทเรียนอันล้ำค่า ที่สอนให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย และยอมรับในข้อผิดพลาดของตนเอง เพื่อเปิดโอกาสให้ตนเองได้รับการฝึกฝนและขัดเกลาจนกลายเป็นบุรุษอาชาไนยที่คู่ควรแก่การบรรลุมรรคผลนิพพานในที่สุด